ครับก็กราบสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 นะครับผมวันนี้ก็จะมีไม้ 6 ชุดนะครับนะ <laughs> ใครไม่ได้ดูวันนี้นะครับพลาดนะครับจะเสียดายนะครับไม้ 6 ชุดชุดละ 3 ต้นนะครับ 1 ชุดเท่ากับว่า550 บาทพร้อมส่งนะครับผมกระถาง 8 นิ้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแต่ละชุดเลยนะครับนะฮะใครๆไม่ได้ดูวันนี้นะครับอาจจะพลาดก็ได้นะครับนะฮะนานๆมาทีนะครับ อาจจะมีดอกบ้างไม่มีดอกบ้างนะครับเพราะว่าดอกก็จะเป็นดอกตูมแบบนี้นะครับแต่ก็จะรู้นะครับว่าเป็นดอกสีเหลืองนะครับอย่างนี้ก็สีม่วงนะครับอย่างนี้นะฮะ กิ่งก้านสาขานะครับสวยสมบูรณ์นะครับวันนี้ก็มาพร้อมจำหน่ายนะครับในชุดละ3ต้นนะครับ3ต้น550 บาทพร้อมส่งนะครับผมนะฮะ มาดูชุดที่1นะครับผมนี่ฮะชุดที่1นะครับต่อแบบนี้นะครับนี่ฮะ ชุดที่1นะครับผมมีชมพูแล้วก็ชมพูขาวนะครับลายหางปลากัดนะครับไอ้ต้นนี้นะครับนี่นะครับชุดที่1นะครับ นะฮะมี3ต้นนะครับแล้วก็เหลืองนะครับผม นะชมพู ขาวอมชมพูแล้วก็เหลืองนะครับในชุดที่1นะครับผม550 บาทพร้อมส่งนะครับผมชุดที่1ผ่านไปนะครับแล้วชุดที่2ต่อเลยนะครับ มาดูชุดที่2นะครับผมชุดที่2ก็มี3ต้นเหมือนกันนะครับ550 บาทพร้อมส่งนะครับผมมีเหลืองนะครับเหลือง แบบนี้นะครับบานยังไม่เสร็จนะครับกิ่งก้านสาขานะครับ3ยอดเลยนะครับดอกตูมเต็มนะครับผมดูนะครับ ความสวยงามนะครับ ชุดที่2นะครับ นี่อันนี้ก็ชมพู ชมพูขาวนะครับชมพูขาวหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นชมพู นะครับออกจะโทนสีชมพูนะครับตัวนี้สีม่วงนะครับผมนะฮะนี่สีม่วง3สีนะครับผมจะคละกันไปนะครับ550นะครับผมพร้อมส่งนะครับผมชุดที่2ผ่านไปชุดที่3มาเลยครับนะครับชุดที่3นะครับผมก็จะมีนะครับเหลืองแบบนี้นะครับเหลือง เหลืองร่องแดงแบบนี้นะครับ เหลืองแล้วก็เหลืองไม่มีอะไรปนเลยนะครับเหลืองตัวนี้ครับเหลืองซ้อนนะครับผมนะดูพุ่มก่อนนะครับพุ่มใหญ่นะครับผมนะฮะ นะชุดที่3นะครับผมนะแล้วก็จะมีแดงนะครับ แดงซ้อนนะครับ บอกก่อนนะครับว่าแต่ละชุดนี่คละกันไปนะครับแต่ไม่มีปนกันนะครับผม นะชุดที่3นี่ก็550นะครับดูโขดนะครับ ใหญ่นะครับผมนะฮะใหญ่นะฮะ โขดใหญ่พุ่มสมบูรณ์นะครับดูก่อนนะครับ นะพุ่มสมบูรณ์นะครับผมนะ นี่ดูกิ่งก้านนะครับอวบๆเลยนะครับอันนี้ก็แดงซ้อนนะครับผม550รวมส่งนะครับชุดที่3ไปแล้วนะครับชุดที่4มาเลยครับชุดที่4นะครับผมชุดที่4นะครับก็อันนี้ต้นหนึ่งต้นที่1ก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะ ต้นที่1ดอกก็เป็นแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับนะฮะชุดที่4อ้าวตาย นี่นะครับ ต้นที่2ก็สีม่วงนะครับดอกสีม่วงนะครับผมนะกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์นะครับผมนี่นะครับสีม่วงนะครับ ดูสีม่วงก่อนนะครับนี่นะครับ มาดูอีกต้นที่3นะครับต้นที่3นี่โขด ใหญ่นะครับผมต้นที่3นี่โขดใหญ่นะครับเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับดูต้นที่3นะครับผมเนี่ย นะครับ ต้นที่3นี่ก็ออกสีออก ชมพูอมส้มๆนะครับผมนะฮะต้นที่3นี่นะครับสวยอยู่นะครับ นะฮะดูนะครับเนี่ยดูกิ่งก้านสาขาเขานะครับ ชุดที่4นะครับผม550นะครับชุดที่4ไปแล้วนะครับชุดที่5มาเลยครับนะครับชุดที่5นะครับผมก็จะมีชมพูแบบนี้นะครับ ชุดที่5นี่จะมีทรงแท่งนะครับมีติด 2-3 กิ่งนะครับผมชุดที่5นะครับผม ก็จะมีเหลืองนะครับเหลืองซ้อนนะครับผมเหลืองซ้อนแล้วก็ขาวนะครับ ขาวซ้อนนะครับโอ้โหชุดที่5นี่สวยนะครับผม นะชุดที่5นี่ก็550รวมส่งนะครับผมนะชุดที่5ผ่านไปแล้วนะครับมาดูชุดที่6กันนะครับชุดที่6นี่ก็จะมีเหลืองนะครับผม เหลืองนะครับผมแล้วก็จะมีขาวนะครับแล้วก็จะมีแดงนะครับแต่แดง อมส้มนะครับแดงอมชมพูต้นนี้นะครับอมส้มอมชมพู ยังไงอะแต่เป็นดอกชั้นเดียวนะครับผมเป็นดอกชั้นเดียวแต่สวดทรงนะครับ ฮะ ดูต้นนี้นะครับฮะสวดทรงดูโขดนะครับ สวยนะครับพุ่มสวยนะครับผมพุ่มสวยทรงสวยนะครับผม ชุดที่6นี่นะครับผม550รวมส่งนะครับ ต่อไปชุดที่7นะครับผม ชุดที่7นี้ไม่มีดอกบานนะครับนะฮะไม่มีดอกบานนะครับ ไม่มีดอกบาน แต่จะมีแต่โขดใหญ่ๆเลยนะครับชุดที่7นะครับ กระถาง8นิ้วนะครับผม ชุดที่7จะมีโขดเอี้ยวด้วยนะครับผมนะปกติก็ขายโขดเอี้ยวนี่ก็ขายแพงกว่าเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับมาจัดชุดในชุดโปรโมชั่นนะครับผมนะฮะชุดนี้550เหมือนกันนะครับแต่ที่จำได้คือ อันนี้น่าจะเป็น แดงนะครับน่าจะเป็นแดง นะฮะออกโทนแดงนะครับแต่ตัวนี้ม่วงนะครับ ม่วงนะครับม่วงไต้หวันนะครับผมพุ่มดีนะครับม่วงไต้หวันโขดใหญ่พุ่มดีนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นขาวนะครับ นะจ่อดอกอยู่นะครับนะ ดอกซ้อนนะครับตัวนี้นะครับ ชุดที่7นะครับโขดใหญ่นะครับผม550รวมส่งเลยครับนะ ชุดที่7ไปแล้วนะครับคราวนี้จะมีไม้ไซส์ใหญ่อยู่2กระถางนะครับผมนะ ไม้ไซส์ใหญ่2กระถางกระถางละ300 บาทนะครับ ค่าส่ง80 บาทนะครับเป็น380นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มาดูต้นที่1นะครับกระถางละ300 บาทนะครับผมนะฮะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะครับส่วนต้นนี้นะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับแตกต่างกันนะครับกระถาง8 นิ้วนะครับผม <coughs> ขออภัยนะฮะ ต้นนี้นะครับผมต้นนี้380รวมส่งนะครับค่าส่ง80 บาทนะครับ380รวมส่งนะครับพุ่มสวยนะครับใบสวยพุ่มสวยแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นขาวนะครับขาวซ้อนนะครับผมนะฮะ ขาวซ้อนนะครับผม นี่นะครับพุ่มสวยพุ่มสวยใบสวยนะครับผมโขดใหญ่นะครับ นะโอเคนะครับต่อไปตัวที่2นะครับมาดูนะครับ B2 380 บาทเหมือนกันนะครับนะ ออกไปในโทนแดงนะครับดอกซ้อนนะครับผมต้นนี้นะครับ นะ นี่นะครับ สวยแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ผมระบุไม่ได้ว่ามันจะเป็นนะครับมันจะเป็นสีอะไรแต่ระบุไปได้โทนแดงนะครับผมนะ ออกแดงออกชมพูนี่แหละครับแต่เป็นซ้อนนะครับผมนะสวยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ B2 นี่380 บาทนะครับรวมส่งนะครับผมเบอร์4นี่เอามาเทียบให้ดูนะครับนะ ต่อไปเบอร์สุดท้ายแล้วครับ B3 นะครับผม นะครับ ก็มาดูตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ของวันนี้นะครับนะ B3 นะครับ380 บาทรวมส่งเหมือนกันนะครับ นะที่จริงผมก็อยากรอดอกนะครับอยากรอดอกให้ดอกเขาบานก่อนนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าดอกบานนะครับท่านก็จะได้เห็นแต่ดอกบานนั่นแหละครับนะพอส่งไปหาท่านนะครับมันก็จะโรยเหมือนเดิมนะครับ เอาดอกตูมไปดีกว่านะครับนะดอกตูมไปอย่างน้อยๆนะครับไป เลี้ยงเอานะครับนะ น่าจะออกไปโทนแดงชมพูไปโทนนู้นนะครับนะฮะ ก็เสียบติด3กิ่งนะครับผมนะ3กิ่งนี้มีแต่กิ่งบึกๆเลยนะครับดูนะครับเนี่ยนะฮะหมุนให้ดูนะครับ กระถาง10 นิ้วนะครับ380 บาทรวมส่งนะครับ โขดสวยพุ่มสวยนะครับ นะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับไม้นะครับเอาไปนะครับ ได้ทรงได้พุ่มนะครับยังไงก็สวยนะครับดอกสีอะไรก็ช่างนะครับแต่ผมระบุไปนะครับว่าตัวนี้ออกไปในโทนแดงชมพูนะครับ นะ ก็มีแค่นี้นะครับผมจากช่อง Bakh Thong channel นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับเผื่อใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมนะขอขอบพระคุณนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะครับผมที่ให้ความอุปการะคุณ อย่างดีตลอดมานะครับผมนะ โอเคนะครับสวัสดีครับ